บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายพิภู เพิ่มวงศ์ ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสัคเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเถจันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวานคาเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทรวิสเมยขคันทัพนาคา ติตันตาสันติเกยามุนิวรวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถวิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุมหิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโกภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุมหิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะ อุปัสสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจกคาถาปัสสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมัชิตังวาพหังปสาเรยะภสาริตังวาพหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิ มหาสมโยปุปนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารทิวะเนตนิคาเหตวานทิริยานิรักขันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทาคีรังโอมหัญจมะเมชะเตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเกหังทวะกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตจิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพรัง ปหิตตาสมาอิตาพุทูเสวะสานินาโลมหังสาปิสัมพุโนโอทะตมะนะสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสงอเปเกนัตตมัทขุงทิสาสภาภูภาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมัตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิคีราหิอนุปุพโสสตตสาสาวยขาภุมมากปิลวัฏวะไอทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทัสสะอาสาหิมวัตตายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัตตาคีราติสาอาสายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสัสสะอาสายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตตายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคายโกเวปุลสะนิเวสนังปิญโยนังสตะสาสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคายโกโสภคาสมิติงวนังปุริมัญจะทิสังราชาทัตตรโทภสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง หักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัญจิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสาราชากุเวโรตปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาถังโส วันเนกปิลวัตเวไตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจานิกาสัทธา มายากุเมนทุเวเนนทุวิภูจวิพุโตสหะจันทโนกามาเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาทูโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวาติมพรูสุยาวัจสายเตจัญเยจราชาโนคันธภาสะราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตะชกาคัมภะลสปาราอาคูปยาคาสยติภิยมุนาทตรัฏฐาจา อาคูนาคายาสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสนะมกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนภลกัญชามาอภิมาอสุรธนเวคสา เวปจิตติสุจิจิจะภาราโทนมุจิสหสทัญจะปริพุตานังสพเพเวโรจนามกาสเนตวาภลิงเสนัง รังวุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะคสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยัสสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตา นคตานิปุราคิตวาอาคูมันทวลากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวาอริทกาจโรจาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนชิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตตาหรคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานราติโนอาคูวัฏคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัพเพเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวานิโนนามันมะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมคีรังองคตินมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตายติมัตโตสะสันนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติงมนังสหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาปิติทติอุปปันโนชุติมันโตภิกมากายโยยสัสสิโสทเสทาอิสราอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจามชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกัมหัสสะมันทิยังเอถะคณถะพันธะราเคนะพัทธมัทโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทะโกจินังอิติทัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตรมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโธสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานันจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เนจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสศาสนังวิตาระเกหิปกามุเนสังรุมัมปิอิชยงสัพเพวิชิติสังฆมาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปลกรนะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคาคนละทนละนิสัยนิไรไสเสนะ เมรุราชภระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคทะนาคีปิศาจจะจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณสุขสัตราชัยยะชัยยะจันปาทินาคะกุลละคันธกะ ชัยยะชัยยะคัญชคณะนะลุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณสุข ยาตาชินะชิตะ ชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชยา ชัยยะชัยยะธรณีสันติสทาชัยยะชัยยะวังกรารัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณนายเขชัยยะชัยยะรักเสสุระ พุทธเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจก พุทธสาวังชัยยะชัยยะ มเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาคีวิรุณโกวิรุปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสา อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทะสะปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโห โหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวันทโน เอวังตะเอวัง วังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทิทติ สุนัขตังสุมังคลัง สุปะภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปนะปทักขินานิกตวานะลภันตันเทปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคัตตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสันตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอารเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชนิตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชนิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัมเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชนิจ ติอภิสเมติอภิสัมพุชนิตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปปันนัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามนุพรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรันตมตันติทางตังเวภันเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะปัญจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่ทั้งสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เขาไม่ควร ถือว่าเราว่า ของเราว่า ตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะอริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน และปราศจากวิญญาณ ฉุนโท เขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามริมรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอัยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ สามตินังสมิชันตุโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะหิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะหิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะหิติภควา ปันติงทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสะนิคมาจะอิสราภสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะราภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญาณิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยภเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสันตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตชังนิจังรักขันติพุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปร ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนินทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตา จะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกนันจยังพลังอรหัตนันจะเตเชนะรักขังวัฏมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่ง บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งไม้แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ